ทิศทางราคาทองคำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าหลังจากราคาถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาในช่วงต้นสัปดาห์ เริ่มมีการขยับหรือการฟื้นตัวขึ้นมาของราคาทองคำในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ โดยวันพฤหัสบดี ราคาทองคำปิดตลาดในแดนบวก ห้าจุดสองศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ปิดไป หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ระหว่างวันเนี่ยราคาขึ้นไป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งถือว่าเป็นการเข้าใกล้ระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามราคาทองคำยังไม่มีการทำนิวไฮหรือทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ เนื่องจากในระยะสั้นนักลงทุนยังคงระมัดระวัง เมื่อราคาทองคำไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นมาใกล้แนวต้านจิตวิทยาในโซนระดับ สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด แม้ว่านักลงทุนจะคาดการณ์ครับว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐประจำเดือนพฤศจิกายน เฟดจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิมนะครับ แต่วันนี้ถ้อยแถลงของประธานเฟดคุณเจอโรมพาเวลยังมีการแสดงท่าทีเชื่อมั่นต่อแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ แล้วก็ยังมีการคาดการณ์ว่าตลาดแรงงานยังอยู่ในภาวะตึงตัวนะครับ มุมมองต่อการเชื่อมั่นต่อแนวโน้มความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐของประธานเฟดคุณเจอโรมพาเวล เป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับที่ทำให้ตลาดมีการคาดการณ์ว่า เฟดอาจจะยังคงมีแนวโน้มเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่ออีกสักหนึ่งครั้งในปีนี้ หากภาพรวมของภาวะเงินเฟ้อจะยังคงอยู่ในระดับแข็งแกร่งนะครับ ภาพในลักษณะดังกล่าวก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยชะลอในส่วนของการไล่ซื้อหรือการดันราคาขึ้นไปครับ อย่างไรก็ตามราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางนะครับที่ยังคงมีความร้อนระอุเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณครับในการเคลื่อนยุทโธปกรณ์ทางการทหารของอิสราเอล มีการเข้าไปยังบริเวณพื้นที่ของฉนวนกาซาและมีการส่งสัญญาณครับว่าอิสราเอลเตรียมที่จะมีการโจมตีหรือบุกภาคพื้นดิน สัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้มีความวิตกกังวลนะครับว่าสถานการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสบริเวณฉนวนกาซาอาจจะทวีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามครับนักลงทุนยังไม่ได้วิตกกังวลถึงขั้นสูงสุดเนื่องจากยังไม่มีกลุ่มประเทศชาติมุสลิมที่สนับสนุนในส่วนของกลุ่มฮามาสนะครับออกมาแสดงท่าทีปกป้องหรือออกมาทำการสู้รบกับอิสราเอลเป็นการป้องกันไม่ให้ชาวฮามาสถูกการฆ่าหรือการเข่นฆ่านะครับท่าทีในลักษณะดังกล่าวก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยยังไม่ได้แสดงความวิตกกังวลต่อความตึงเครียดในบริเวณฉนวนกาซามากนักทองคำก็เลยขยับหรือปรับตัวขึ้นในระดับจำกัดครับ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อวานนี้มีการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี อี ซี บี มีการประกาศตึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมนะครับซึ่งถือว่าเป็นการประกาศตึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายครั้งแรกตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้การประมูลพันธบัตรรัฐบาลกลางในหลายประเทศเริ่มมีสัญญาณของการชะลอของตัวบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล ลงนะครับสัญญาณดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับว่า บรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆอาจจะชะลอในส่วนของแนวโน้มการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อในระยะสั้นนะครับ สัญญาณดังกล่าวก็เลยกลับมากดดันผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลในหลายๆประเทศให้ชะลอตัวหรืออ่อนตัวลงนะครับซึ่งกลับมาเป็นปัจจัยบวกหรือประคับประคองในส่วนของตัวราคาทองคำในระยะสั้นเอาไว้ครับทั้งนี้สถานการณ์เกี่ยวกับบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสิบปีที่มีการเร่งตัวขึ้นมากๆเนี่ยยังเป็นหนึ่งปัจจัยที่ยังคงส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะครับเพราะว่าเวลาบอนด์ยิลด์หรืออัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนเร่งตัวขึ้นทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยก็จะถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับภาพในลักษณะดังกล่าวยังคงทำให้นักลงทุนในฝั่งทองคำเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของการไล่สะสมเพราะว่ายังมีการคาดการณ์ว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสิบปีที่เคยพุ่งทะยานขึ้นไปแตะระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเริ่มมีการย่อตัวหรือมีการอ่อนตัวลงมาในระยะสั้นมีโอกาสที่จะดีดตัวหรือมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปแตะระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเหนือระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งในระยะถัดไปถ้าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยเริ่มชะลอการปรับตัวขึ้นแล้วก็จับตาดูการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งจะทราบผลการประชุมในช่วงกลางดึกของคืนวันพุธในสัปดาห์หน้านะครับแต่อย่างไรก็ตามครับในระยะสั้นเนี่ยนักลงทุนยังมองนะครับว่าบอนด์ยิลด์อาจจะมีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงจนทำให้ราคาทองคำในช่วงสั้นอาจจะขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ต่อ เพราะว่าการประชุมในสัปดาห์หน้าตลาดยังมองว่าเฟดจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมนอกจากนี้ครับจะมีการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษแล้วก็ธนาคารกลางญี่ปุ่นด้วยนะครับก็มีการคาดการณ์ว่าทั้งทางฝั่งอังกฤษแล้วก็ทางฝั่งญี่ปุ่นจะมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมเช่นเดียวกันครับการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวก็เลยทำให้บอนด์ยิลด์เริ่มอ่อนตัวลงในช่วงสั้นจนเป็นปัจจัยกลับเข้ามาส่งผลบวกต่อทิศทางราคาทองคำครับ ทั้งนี้ วาย แอล จี ยังแนะนำนะครับว่าให้ดูแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หนึ่งเก้าห้าสาม เนี่ยเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถ้าราคาทองคำไม่หลุดระดับดังกล่าวยังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าเก็บหรือเข้าซื้อทองคำเพิ่มเติมหวังทำกำไรจากการขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อของราคาครับ ให้แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นระดับสูงสุดของทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าผ่านหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้จะมีแนวต้านถัดไปในโซนระดับ สองพัน กับ สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับยังเน้นเป็นการเข้าซื้อเพื่อทำกำไรระยะสั้นจากการขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อในช่วงสั้นของราคาเท่านั้นครับเพราะหากราคายังไม่ผ่านแนวต้านในส่วนของโซนระดับดังกล่าวยังต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรในช่วงสั้นสลับกลับลงมานะครับ สำหรับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทยครับต้องบอกว่าเช้าวันนี้เนี่ยอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาบ้างเล็กน้อยแม้ว่า Gold Spot หรือทองต่างประเทศจะทรงตัวในระดับสูงและปรับตัวขึ้นนะครับแต่ค่าเงินบาทของไทยมีการกลับมาแข็งค่าเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ สามสิบหกบาทยี่สิบ สตางค์ วันนี้เนี่ยค่าเงินบาทของไทยอยู่ที่ระดับ สามสิบหกบาทสี่สิบ ตังค์นะครับเช้าวันนี้เงินบาทของไทยเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ สามสิบหกบาทสิบแปด ตังค์ สิบเก้า ตังค์เท่านั้นนะครับก็เลยทำให้ทองไทยอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาสวนทางกับทองต่างประเทศที่ขยับขึ้นครับให้แนวรับของทองไทย สามหมื่นสามพันแปดร้อย สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับแล้วก็แนวต้าน สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำครับ ในส่วนของปัจจัยที่ยังคงให้จับตานะครับจะเป็นการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในคืนวันศุกร์นี้เวลา หนึ่งทุ่มสามสิบ นาทีทางฝั่งสหรัฐจะเปิดเผยตัวเลข Core พี ซี อี ประจำเดือนกันยายนนะครับทางนี้เนี่ยนักลงทุนมีการคาดการณ์ว่า Core พี ซี อี เทียบมันออนมันจะขยายตัวเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดหนึ่ง เป็น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเทียบ year on year จะลดลงจากระดับ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับทั้งนี้แนะนำจับตาดูตัวเลข Core พี ซี อี ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อทางด้านการบริโภคนะครับว่าจะมีสัญญาณของการขยับขึ้นหรือลดลงถ้าขยับขึ้นเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงและมีโอกาสไต่ระดับขึ้นไปซึ่งจะทำให้เฟดมีความจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวจะกลับมากดดันราคาทองคำนะครับ นอกจากตัวเลข Core พี ซี อี นะครับ ก็จะมีการเปิดเผยรายได้ส่วนบุคคล และก็ดัชนีการใช้จ่ายส่วนบุคคลนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกัน ทางนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะเป็นลบตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวเลขจะทรงตัวตัวหนึ่งนะครับ หรือเป็นกลางตัวหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ สามทุ่มก็จะมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค จากมหาลัยมิชิแกนประจำเดือนกันยายน แล้วก็คาดการณ์อัตราเงินเฟ้อนะครับ ตัวเลขชุดดังกล่าวช่วง สามทุ่มเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าจะทรงๆตัว ไม่ได้เป็นบวกแล้วก็ไม่ได้เป็นลบครับ นอกจากนี้อยากให้จับตาการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้น Wall Street นะครับ เพราะว่าการเปิดเผยผลประกอบการในฝั่งของตลาดหุ้น Wall Street ถ้ามีสัญญาณของการชะลอตัวหรือ drop ตัวลงมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ ปัจจัยดังกล่าวจะกลับมากดดันการลงทุนในตลาดหุ้น Wall Street ให้มีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมา เพราะว่าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้น Wall Street ของสหรัฐก็เริ่มมีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาแล้วนะครับ สัญญาณดังกล่าวจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลบวกทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย มีโอกาสไประดับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นสู่เป้าหมายที่ วาย แอล จี ให้ไว้ได้ครับ ในส่วนของโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ วาย แอล จี Bullion International เนี่ยเป็นการเพิ่มสิทธิ์ในการลงทุนทองคำให้กับลูกค้านะครับ ปกติวางเงิน สองแสน บาท ซื้อทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ หนึ่ง กิโล ตอนนี้เนี่ยซื้อสูงสุดได้ สอง กิโลเลยสำหรับทองคำ สองแสน บาทนะครับ แล้วก็ทองคำแท่ง เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปกติซื้อได้ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อบาททองคำ ตอนนี้ซื้อได้ถึง สามร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ โปรโมชั่นดังกล่าวจะสิ้นสุดลงในช่วงสิ้นเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ